ทีนี้คนไทยเนี่ยเลี้ยงลูกให้เป็นเทวดาเหมือนที่เขาเหมือนเนี่ยเขาเขียนลูกเทวดานะคือว่าแทบจะบูชาลูกตัวเองอยู่แล้วเห็นหลายหลายคนพ่อแม่เนี่ยเลี้ยงลูกนะพูดกับลูกเนี่ยเหมือนไม่ใช่คนอะนะคะนะจ๊ะ โอ้ลูกคือนี่มันแบบพูดกับผัวตัวเองยังจะพูดหวานสู้ไม่ได้เลยแต่แม่กับพ่อมันควรจะมี authority คือควรจะมีอำนาจของการเป็นพ่อแม่ในน้ำเสียงในในการพูดด้วยนะครับมีทฤษฎีห้ามตีเนี่ยหลายๆคนแม้กระทั่งมุสลิมเราบางทีเนี่ยก็มีนะก็คือไม่ห้ามห้ามลงโทษเลยแล้วไปเอามาจากฝรั่งไอ้คำว่าห้ามพูดคำว่าไม่ผมเคยได้ยินคุณได้ยินไหมห้ามพูดคำว่าไม่กับลูก negative ต้องพูดคำอื่นหาวิธีที่อ้อมค้อมเพื่อที่จะบอกลูกว่าเป็นสิ่งนั้นเป็นสิ่งที่ไม่ดีซึ่งแม่งหาไม่ได้หรอก ไม่มีวันกว่ามึงจะหาได้ลูกโตแล้วเป็นควายไปแล้วนะครับ ก็มันมันก็มันมันนานกว่าจะหาได้คือถ้าไม่มีการบอกว่าอันนี้ไม่ได้นะพ่อไม่ชอบนะแม่ไม่ชอบนะถ้าไม่มีการพูดอย่างเงี้ยมันไม่ได้นะครับมันไม่ไม่มีบอกว่าเราไม่ไม่พอใจอะไรดีอะไรไม่ดีบอกไม่ได้เลยลูกไม่คิดไม่รู้เลยด้วยน้ำเสียงหรือวิธีการพูดนี่ว่าอะไรดีอะไรไม่ดีเพราะว่านะจ๊ะไม่เอ่อลูกนะคะทำอย่างนี้แล้วมันไม่น่ารักเลยนะโซพูดซะน่ารักอย่างนี้มันจะดูไม่น่ารักได้ไงวะ ศูนย์ถึงเจ็ดขวบเนี่ยโตมาไม่เคยโดนตำหนิเลยเลยไม่รู้ว่าตัวเองมีผิดอะไรบ้างเลยคิดว่าตัวเองไม่มีผิดอะไรเลยนั่นคือ instill ตอนแรกเจ็ดขวบผมบอกแล้วไงพอเจ็ดขวบเกินปั๊บดัดสันดานลำบากแล้วพอโตขึ้นมาพอเจ็ดขวบเข้า puberty สิบสองเริ่มเป็นวัยรุ่นเริ่มเป็นต่อไปก็คือกูไม่เคยผิดฮะพอครูมีปัญหาอะไรพ่อแม่ซัดยับเหมือนกันลูกกูก็ไม่เคยผิดฉะนั้นโตมาเด็กคนนี้ไม่สามารถรู้ได้ว่าเราเนี่ยมีอะไรไม่ดีไม่ได้เพราะไม่เคยถูกตำหนิเลยมีสองทางคือเหมือนเด็กเสียมันในเด็กเทพที่เขาว่าเนี่ยหรือพอไปโลกสู่โลกความจริงอ่ะเจอคนที่เหนือกว่าแก่งกว่าเนี่ยทำให้ตัวเองรู้ว่าตัวเองเนี่ยกระจอกงอกงอยรู้สึกเป็นปมด้อยว่าทำไมกูอ่อนหัดขนาดนี้ตอนแรกคิดว่ากูแจ๋วแต่ว่าจริงๆไม่ใช่แล้วก็เลยมี depression เกิดขึ้นมาหนึ่งทางหรือสองทางก็คือเนี่ยพอ depression ปั๊บก็คือนั่งด่าพ่อแม่เพิ่งพ่อแม่ก็ติดนิสัยตั้งแต่เด็กแล้วก็ลูกจะด่าอะไรก็ได้เพราะไม่มีความเป็นพ่อแม่เหลือในพ่อแม่คนไทยสมัยนี้ต้องส่งลูกเรียนที่แพงๆต้องมีคนดูแลเดินตามหาจ้างแพงๆเดินป้อนข้าวให้แล้วก็ไม่เคยตำหนิลูกเวลาลูกเนี่ยอาละวาดในที่สาธารณะนี่เป็นเป็นเยอะมากผมเห็นในสังคมมุสลิมเหมือนกันผู้ใหญ่คุยกันเด็กมาถึง แหกปาก ไม่ไม่ว่าเลยนะผมดูแล้วก็มองพ่อมันแม่ในใจคิดมึงจะไม่ห้ามถ้าไม่ห้ามเดี๋ยวกูห้ามแล้วนะเดี๋ยวกูเดี๋ยวกูตีแล้วนะลูกมึงไม่รู้เลยว่าไม่มีมารยาทผู้ใหญ่คุยกันอยู่แล้วมาแหกปากจะเอานู่นจะเอานี่แล้วก็ตีโพยตีพายไม่มีห้ามนะผมไม่เข้าใจว่าทำไมพ่อแม่ไม่เห็นว่านี่คือนิสัยไม่ดีน่าเกลียดมากเด็กเงี้ยทำไมพ่อแม่ไม่ตีหรือไม่ไม่ไม่บอกพ่อแม่มีสิทธิ์นะครับหน้าที่เราคือเลี้ยงคนให้เป็นคนดีนะไม่ใช่ตามใจให้คนเป็นคนดีเพราะการตามใจคนไม่มีวันเป็นคนดีนะครับคนจะเป็นคนดีได้ต้องรู้อะไรดีไม่ดีถ้าทำผิดต้องลงโทษถ้าทำดีควรจะชมหรือสนับสนุนเราเล่นแบบอวยตลอดเนี่ยมันก็เป็นอย่างเงี้ยสังคมก็เป็นอย่างเงี้ยแล้วก็จะเป็นคนที่เห็นแก่ตัวและเห็นแก่ตัวคนอื่นด้วยเพราะพ่อแม่กูตามใจตลอดมึงก็ต้องตามใจกูด้วยเวลาอยู่ในที่ในโรงเรียนหรือว่าโตแล้วหรืออะไรเงี้ยพอไม่ได้ดั่งใจเนี่ยมีปัญหาก็ต้องเริ่มคิดทำไง แค้นไอ้คนนี้ต้องต้องทำไงคนนี้ไม่ได้ไม่ได้ส่องกระจกดูตัวเองว่าเออทำไมเขาไม่พอใจเราเพราะอะไรเออเราดูตัวเองเปล่าเออโอเคเราเราทำอะไรผิดหรือเปล่าไม่มีเพราะว่าไม่เคยถูกตำหนิเลยคือคำว่าคำว่าตำหนิตัวเองผิดเนี่ยคืออะไรกูไม่รู้จักกูแจ๋วตลอดกูไม่เคยผิดตลอดผมคิดว่าต่างจังหวัดยังไม่ใช่อย่างนี้เท่าไหร่นะพี่น้องต่างจังหวัดเรามันยังมีพ่อแม่มันยังยังมีความเป็นเหมือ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 นที่ควรจะเป็นอยู่คือไม่ได้เลี้ยงลูกเป็นไฮโซหรือลูกเป็นโอเขายังมีตีบ้างยังมีดุบ้างผมคิดว่ายังมีแต่ว่าส่วนใหญ่ในเมืองอ่ะมันเลี้ยงลูกเป็นอย่างนี้หมดตามใจมากด้วยวัตถุด้วยคำพูดที่ไม่จริงใจกับลูกในการอ่ะนะคะอย่างนั้นอย่างโอ้ไม่เป็นไรไม่เป็นไรลูกน่ารัก ลูกน่ารักคนแม่งดีไปหมดคือโรงเรียนชมไปหมดไม่มีเด็กโง่ปัจจุบันเนี่ยเก่งหมดทุกคนไม่เป็นไรลูกเก่งลูกผมไม่ค่อยได้คำชมอย่างนั้นเท่าไหร่โอ้ลูกเก่งโอ้รู้ไหม I know you can do better
Oh, I know you can do better.
ต้องทำได้ดีกว่านี้ถ้าขยันเก่งเก่งกว่านี้อีกเมื่อไหร่กูจะดีสักทีวะกูไม่รู้กูก็ขยันพยายามอย่างนั้นนะคือคนคนคนรุ่นผมก็
เดี๋ยวนะ ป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 ัจจุบันดียัง
ปัจจุบันก็ไม่เคยคิดว่าตัวเองดีพอ
ปัจจุบันชมยัง
ไม่ไม่ชม ผมผมผมนี่ไม่มีง่ายๆนะครับ
<laughs>
บ้านผมไม่มีนะครับคือแบบมันต้องดีกว่านี้ได้อะแล้วมันก็เป็นนิสัยของของผมด้วยนะที่ที่ว่าแม่งไม่เคยกูไม่เคยดีพอต้องทำให้ดีกว่านี้ต้องมันมีต้องมันมีต้องมีต้องมีตำหนิต้องมีตำหนิในตัวเองหาหาหาเรื่อยๆซึ่งจริงๆมันทำให้ผลมันเกิดเนี่ยเป็นสิ่งที่ดีวัดจากอะไรวัดจากคนส่วนใหญ่อะชอบสิ่งที่เราทำแต่การที่คนคิดตัวเองดียังไงมันไม่มีมันคนอื่นเขาไม่ไม่ฟังด้วยห่วยเนี่ยพอคนทักไม่ยอมรับนะ และงามก็จะห่วยอยู่งั้นน่ะเหมือนไอ้เด็กลูกเทพที่คุณว่าเนี่ยคือบอกเขาเนี่ยเขาก็จะไม่เข้าใจว่ากูผิดอะไรเนี่ยและคำตอบที่สกปรกที่สุดคือการบอกว่าก็พ่อแม่ทำให้เกิดให้หนูเกิดมาเองก็ต้องดูแลดิไม่มันเดาทางถูกได้ง่ายเลยเพราะมันเพราะมันอย่างเงี้ยมันไม่เคยมองตัวเองผิดไงคือพ่อแม่ต้องดูแลทำให้หนูเกิดมาเอง
จำ
จริงๆนะพ่อแม่ทำให้เราเกิดมาเราต้องดูแลพ่อแม่คือเราต้องดูแลพ่อแม่ยังไงก็แล้วแต่สุดท้ายก็ต้องดูแลพ่อแม่แน่นอนพ่อแม่เราดูเราได้เพราะเราแม่งเดินไม่เป็นกินไม่เป็นอาบน้ำไม่เป็นขี้แล้วล้างก้นไม่เป็นตอนนั้นนะพ่อแม่ดูแลแต่พอเป็นแล้วมันควรจะเริ่มดูแลพ่อแม่แล้วตั้งแต่เด็กด้วยซ้ำคือพ่อแม่ควรจะสอนให้เป็นอย่างนั้นนะครับไม่ใช่สอนว่ากูต้องโอ๋มึงตลอดอยากจะฝากบอกพ่อแม่สมัยนี้นะมันไม่ใช่นะผิดแล้วแล้วคุณเองจะเจ็บไม่ใช่คุณเจ็บอย่างเดียวสังคมเจ็บด้วยเพราะว่าสถาบันครอบครัวเนี่ยห่วยเมื่อไหร่เนี่ยสังคมห่วยไปด้วยถ้าคุณไม่รู้สึกจะไม่ไม่ไม่นึกจะบอกให้ลูกคุณรู้ว่าลูกคุณไม่ดีตรงไหนเนี่ยอาจจะเป็นหนึ่งเพราะตัวคุณก็ไม่รู้อะไรดีไม่ดีเหมือนกันอันนี้ก็ช่วยไม่ได้ก็คือพ่อแม่เนี่ยเสื่อมตั้งแต่แรกแต่ถ้าคุณรู้อยู่แล้วแล้วก็ไม่รู้กลัวลูกจะนอยหรืออะไรสักอย่างเนี่ยไม่ใช่นะครับคุณต้องบอกให้ชัดเจนเลยต้อง authority เฮ้ย don't do that อย่าทำอย่างนั้นนะเดี๋ยวพ่อไม่พอใจนะบอกเขาว่าเราไม่พอใจลูกเนี่ยยังไงก็อยากให้พ่อแม่พอใจตอนเด็กเพราะฉะนั้นเราก็ต้องบอกว่าเราไม่พอใจนะเขาก็จะเบรกเอ้ยทำไงพ่อเอ้ยไม่มีดียังไงแล้วก็อธิบายด้วยทำอย่างนี้แล้วจะเกิดผลอย่างนี้งี้เข้าใจเปล่าเราชอบไหมถ้าคนทำงี้กับเราเนี่ยไม่ชอบเราก็ต้องบอกเขาอันไหนที่ดีเอาดีมากลูกงี้ทำงี้งี้ดีดีต่อไปนะอัลลอฮ์รักนะอย่างเงี้ยพูดได้ผลบุญเยอะนะว่าก็จะเด็กก็จะแยกยกโอเคอันนี้ดีอันนี้ไม่ดีอันนี้ดีอันนี้ไม่ดีอันนี้ดีไม่ดีไม่ดีรู้จักตัวเองข้อหนึ่งข้อสองเป็นคนที่ถ่อมตนเพราะรู้ตัวเองเนี่ยมีทิฏฐิเยอะสำคัญมากการถ่อมตนเนี่ยคนสังคมมันจะดีได้ถ้าสังคมนั้นประกอบด้วยคนที่ถ่อมตนไม่ใช่คนที่คิดว่าตัวเองเก่งไปหมด ผมไม่แปลกใจที่คนสังคมสมัยนี้เด็กสมัยนี้จะเป็นอย่างนี้นี่นะครับเราเราต้องดูนะคนที่จะมีลูกเนี่ยผมบอกว่าเลยคุณต้องมีการวางตำแหน่งคุณเนี่ยให้ถูกต้องทุกองค์กรเนี่ยต้องมีการวางตำแหน่งให้ถูกต้องมันจะมีผู้บริหารรองผู้บริหารมีหัวหน้าแผนกมีทุกอย่างถ้าไม่มีระบบระเบียบไม่มีหัวหน้าไม่มีรองหัวหน้าไม่มีไล่มาอย่างเงี้ยองค์กรพังแล้วองค์กรของเราคือองค์กรครอบครัวเนี่ยมันประกอบด้วยพ่อเป็น ซี อี โอ แม่รองลงมาไล่ลงมาเรื่อยพี่คนที่หนึ่งคนต่อมาคนต่อมาพ่อกับแม่ต้องเซตให้ชัดเจนเวลาพ่อมาอยู่แม่เป็น ซี อี โอ ที่บ้านเวลาพ่อกลับมาพ่อเป็น ซี อี โอ พ่อกับแม่ห้ามห้ามคอนฟ lict กันเองถ้าพ่อลงคำสั่งมาแล้วแม่มามาแย้งไม่ได้อันนี้มีปัญหาอีกอันหนึ่งที่เกี่ยวกับอะไรเกี่ยวกับสิทธิสตรีเนี่ยที่คนพยายามพูดเนี่ยแล้วมันก็มาทำให้เกิดความบรรลัยในในครอบครัวเพราะว่าผู้หญิงก็บอกเฮ้ยกูแจ๋วอะทำไมต้องเป็นฟังพ่อคนเดียวว่ากูก็ต้องฟังฉันดิคอนฟ lict ระหว่างพ่อแม่ทีนี้ลูกมีปัญหาเพราะพ่อแม่ไม่ปองดองเนี่ยลูกก็เล่นเล่นเป็นแล้วเล่นอะไรเป็นรู้ป่ะเล่นการเมืองเป็น
เล่นการเมืองเป็น
เข้าทางแม่อยากได้ทางนี้เข้าทางแม่เอานี้พ่อแม่พอใจเข้าทางพ่อเริ่มเลื้อยเป็นแล้วเริ่มชั่วแล้วพ่อแม่ต้องเนื้อเดียวกันเสมอพ่อพูดต่อให้แม่ไม่พอใจแม่สนับสนุนถ้าไม่ใช่เรื่องผิดก็ต้องมาบอกพ่อทีหลังพ่ออย่างนี้มันจะเกิดผลไม่ดีก็คุยกันคุยกันเองอย่าให้ลูกเห็นแม่พูดแล้วพ่อก็ต้องอย่าขัดแม่ก็ต้องมี authority เพราะว่าเวลาพ่อออกจากบ้านแล้วแม่ต้องใหญ่สุดในบ้านลูกต้องฟังถ้าลูกขัดแม่โดนพ่อเล่นแน่นอนต้องต้องให้รู้ด้วยยังไงพ่อก็เข้าข้างแม่สิ่งพวกนี้รายละเอียดพวกนี้สำคัญมากนะถึงจะเกิดสังคมที่เป็นสังคมที่ดีมันถึงจะดีแต่ถ้าพ่อแม่เล่นกันคนละทีมเงี้ยมันก็จะมีสองทีมในในองค์กรเดียวกันมันก็จะมีปัญหาการแบ่งข้างแบ่งพวกเล่นเล่นมีการนินทากันมีการใส่ร้ายกันทีนี้ลูกก็ชั่วลูกไม่รู้จักความปองดองไม่รู้จักความกตัญญูไม่รู้จัก authority นะครับที่ไหนไม่มีอามีรเนี่ยก็คือหัวหน้าเนี่ยที่นั่นหายนะเพราะฉะนั้นครอบครัวเนี่ยพ่อแม่ไล่ลงมาเลยต้องทำตามนะครับไม่ใช่โอลูกนะแล้วไม่ใช่พอให้มาเล่นการเมืองให้ลูกงงไม่ได้นะครับ
ที่คุณโตพูดมาเนี่ยไม่ใช่ความเห็นส่วนตัวหรือความคิดแนวคุณโตอะไรนะ เป็น Islamic หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยนะ เพราะฉะนั้นกำลังจะบอกว่ามีหลักที่เรารู้ว่าถูกต้องแน่นอนเนี่ยแล้วมัน apply กับชีวิตได้แน่นอนอ่ะตั้งตั้งแต่พูดถึงเรื่องการเจียมตัวการถ่อมตัว คือในอิสลามเนี่ยคนที่เริ่มจะเลวเนี่ยจุดที่เริ่มจะทำให้คนเป็นคนเลวคือเริ่มคิดว่าตัวเองดี ถ้าบอกว่าฉันดีแปลว่าเริ่มจะไม่ดี